มันทำสบาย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 
ทำไงทำไงทำไง ย่าทำอะไรย่าเป็น
ก็เขาทำนั่นไงดู
ก็ให้เขาทำย่าไม่ต้องทำสิ
ก็นนท์จะถ่ายแม่ดีแม่อุตส่าห์ทำนี่นะ
ทำไง
ไม่เอาลูกไม่เอาเลยนะ
นั่น
หาป้าป๋า
มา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 หาป้าป๋าเร็วมา
เร็วป้าป๋าคิดถึงเร็ว
มาเร็วมามาปากอดหน่อยไดมอนด์ครับ
ป้าป๋าคิดถึงเร็ว
ไดมอนด์ครับมาเร็วมากอดหน่อยเร็ว
เอาให้ป้าป๋าเร็วเอาให้ป้าป๋าเถอะ
มากอดหน่อยเร็วกอดหน่อย
เอาให้ป้าป๋าเร็วเอาให้ป้าป๋านะ
กิ๊ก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 กอดให้ป้าป๋ากอดสิป้าป๋ากอดหน่อย ป้าป๋ากอดหน่อยเพิ่งนอนตื่นเหรอเพิ่งนอนตื่นเหรอแม่
โอ้ยนอนเกือบ2 ชั่วโมงแล้วนัดเนาะ ปู่มานั่งเฝ้าอุตส่าห์เรียกปู่มานั่งเฝ้าพอปู่มาโทรศัพท์ปู่มาคุยเสียงดังโอ้ไปคุยที่อื่นนั่งพูดจา
มันครับ มันครับ
เลย
มันครับ
มอน